Bikini News.
สวัสดีค่ะ พบกับเกรซี่ในรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระ วันนี้นะคะเกรซี่จะพาทุกคนไปพบกับ VCO M ต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จไฟได้รวดเร็ว แถมยังมีตัวถังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์อีกด้วย น้ำหนักเบา สมรรถนะยอดเยี่ยมอีกต่างหาก นวัตกรรมดีๆแบบนี้เราจะพลาดได้ยังไงคะ ไปชมกันเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคนิคมิวนิกในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีได้ร่วมมือกับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบรุ่นใหม่อย่าง VCO ค่ะ เรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนค่ะ VCO M เป็นรถแฮชแบ็ก 3 ประตูที่ถูกออกแบบให้ดูเรียบแต่แฝงไปด้วยความเท่ มีเส้นสายสวยงามในแบบของรถไซส์คอมแพคดูเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ด้านระบบขับเคลื่อนมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 20 แรงม้า ซึ่งแม้จะดูน้อยแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวถังทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งมีน้ำหนักเพียง 450 กิโลกรัม ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่งพลังไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ความจุ 13.5 กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกลถึง 160 กิโลเมตรต่อการชาร์จครั้งหนึ่ง ซึ่งการชาร์จเต็มประจุใช้เวลาเพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ถือว่าเร็วมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน โดยทางศาสตราจารย์มาคัสลินแคมหัวหน้าโครงการก็ได้บอกว่า รถยนต์รุ่นดังกล่าวพัฒนามาเพื่อแสดงว่า น้ำหนักมีผลต่อการทำงานของมอเตอร์และแบตเตอรี่มากเพียงใดค่ะ หากรถมีน้ำหนักเบา มอเตอร์และแบตเตอรี่ก็จะไม่ต้องออกแบบให้มีกำลังมากนัก เพราะมอเตอร์และแบตเตอรี่มีสมรรถนะสูง ราคาก็ยิ่งพุ่งจนเกินเอื้อมอย่างในปัจจุบันนี่แหละค่ะ และแนวคิดนี้ก็ยังถือว่าเป็นแนวคิดการออกแบบที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ซึ่งมีนโยบายที่สอดคล้องลงตัวกับจังหวะ ซึ่งทางผู้เกี่ยวข้องหลาย ๆ ส่วนเนี่ยกำลังพัฒนาวิธีการลดต้นทุนของวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยค่ะ
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะสำหรับการลดต้นทุนในการทำเครื่องยนต์ แต่กลับมาลดน้ำหนักในตัวถังแทนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเกรซี่ก็หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอขอบคุณ ชุดบิกินี่แซนสถานที่สวยๆจากชบาแฟมิลี่ และพบกับเกรซี่ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ